สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เบิ้ล ปทุมราชสงสารพ่อแม่ที่เป็นชาวนา ราคาข้าวเปลือกตกต่ำเหลือกิโลกรัมละ 5 บาท เบิ้ล ปทุมราชหนักใจ สงสารพ่อแม่ที่เป็นชาวนา หลังราคาข้าวเปลือกตกต่ำเหลือเพียงกิโลกรัมละ 5 บาท บอกถ้าไม่ได้เป็นนักร้องจะเป็นยังไง แฟนคลับบอกมาถึงจุดที่ราคาข้าวถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วค่ะ ค่าเกี่ยวค่าไถค่าปุ๋ยก็ไม่พอ แถมน้ำท่วมอีก ทำเอานักร้องลูกทุ่งหนุ่มเบิ้ล ปทุมราชถึงกับหนักใจจากข่าวปัญหาราคาข้าวตกต่ำ ข้าวเปลือกเหลือเพียงกิโลกรัมละ 5 บาท ในฐานะลูกชาวนา นักร้องหนุ่มได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวว่า มาบ้านเห็นราคาข้าว และสิโตนพ่อกับแม่เด้ คันบ่ได้เป็นนักร้อง ชีวิตสิเป็นจังใด ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นกันมากมายอาทิ ค่ารถเกี่ยวกับบ่พอ แถมน้ำท่วมอีก ชีวิตชาวนาเฮียบ่เฮ็ดกับบ่ได้ เห็นราคาข้าวละเพีย ราคาข้าวถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปละ ราคาลงปานว่าคนบ่กินข้าว ค่าไถกับค่าปุ๋ยกับพอแหงแล้วค่าเกี่ยวอีกเมื่อยเด้ เป็นต้น ทั้งนี้นักร้องหนุ่มได้โพสต์ภาพชาวนาที่ทุ่งนา แต่ว่าในภาพนั้นไม่ใช่ต้นข้าว เป็นภาพรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแทน และไม่ได้มีการเขียนแคปชั่นประกอบภาพ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก .net ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ